สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิอีกครั้งนะคะ กับคินดะอิจิ ยอดนักสืบ ตอนบทเพลงปีศาจ ตอนคำสั่งเสียของทูสบากิ ชิชกุ ท่านที่กรุณาอ่านคดีโรงแรมแมวดำ คงทราบว่าชีวิตความเป็นอยู่ของคินดะอิจิโคสุเกะในช่วงประมาณปีพ.ศ. 2490 ช่างแปลกพิลึกยิ่งนัก ในฤดูใบไม้ร่วงของปีก่อนหน้า คินดะอิจิ ผู้เพิ่งปลดประจำการไม่มีบ้านจะอยู่ โผล่เข้าไปในขออาศัยที่เรือนเล็กของโรงแรมกึ่งร้านอาหารญี่ปุ่น ชื่อ โซเงะสุ ตั้งอยู่ในย่านบ้านเรือนของแถบโอโมริ โรงแรมดังกล่าวเป็นบ้านที่ชายชื่อคาซามะ ซุนโรกุ เพื่อนเก่าแก่ของคินดะอิจิโคสุเกะ ผู้มีอิทธิพลพอตัวอยู่แถบชายฝั่งทะเลตั้งแต่หลังสงครามโลกในฐานะผู้รับเหมาก่อสร้าง มอบหมายให้ภรรยาน้อยของตนบริหารจัดการ คินดะอิจิขอไปอยู่ที่นั่นแล้วก็ไม่ยอมไปไหน ราวกับหยั่งรากติดเสียแล้ว โชคดีที่ภรรยาน้อยของสหายเก่าเป็นผู้หญิงนิสัยดี ดูแลเอาใจใส่คินดะอิจิราวกับเป็นน้องชายของตัวเอง ความจริงหล่อนอายุน้อยกว่าคินดะอิจิด้วยซ้ำ ชายผู้ชื่อว่าคินดะอิจิโคสุเกะนั้น เวลาเข้าไปทำคดีจะดูเฉลียวฉลาดสง่างามขึ้นมาบ้าง แต่ยามปกติแล้วเกียจคร้านราวกับแมว ดังนั้นในฐานะคนไปขออาศัยบ้านคนอื่นอยู่ จึงนับว่าเป็นพวกก่อความยุ่งยากวุ่นวายให้เจ้าบ้านใช่ย่อย แต่คุณภรรยาน้อยก็ไม่เคยทำหน้าเอือมระอา ซ้ำยังเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มาถึงเรื่องเงินทองใช้สอยส่วนตัวต่างๆอีกด้วย คินดะอิจิได้ใจที่หล่อนเมตตาจึงปักหลักอยู่ที่นั่นเต็มรูปแบบ แม้เป็นเรื่องดีสำหรับเขาแต่บางครั้งก็ทำให้ต้องลำบากบ้างเหมือนกัน กล่าวคือยิ่งชื่อเสียงของคินดะอิจิค่อยๆแพร่กระจายออกไปในสังคมมากเท่าใด ก็เริ่มมีแขกทยอยเข้ามาขอให้สืบสวนมากขึ้นทีละน้อย ผู้ขอร้องเป็นบุรุษก็มาก เป็นลูกค้าสตรีก็ไม่น้อย แม้เป็นผู้ชายเองเวลาจะเข้าออกสถานที่เช่นนั้นยังลังเลใจพอสมควร เมื่อผู้มาปรึกษาเป็นสุภาพสตรีแรกรุ่น สวยสักครานด้วยแล้ว การจะลอดผ่านประตูโรงแรมกึ่งร้านอาหารเข้ามา จึงดูเป็นงานที่ต้องการความกล้าหาญมากโขอยู่ หนำซ้ำเมื่ออุตส่าห์รวบรวมความกล้าผ่านประตูมา ยังต้องมานั่งประจันหน้ากับคินดะอิจิในเรือนเล็กเก๋ไก๋ขนาดสี่เสือครึ่งอีกต่างหาก ย่อมเป็นธรรมดาว่าเธอเหล่านั้นจะกระอักกระอ่วนกันมาก วันที่ 28 กันยายน พ.ศ. 2490 ขณะนั้นคินดะอิจิกำลังเผชิญหน้ากับสตรีท่าทางอึดอัดใจลักษณะดังว่าในเรือนเล็กขนาดสี่เสือครึ่ง แขกเป็นผู้หญิงอายุราวๆ 20 ปี สวมกระโปรงสีดำและเสื้อผ้าแพรฝรั่งเศส มีเสื้อสเวตเตอร์ถักผ่าหน้าสีชมพูคลุมทับ หญิงสาวไว้ผมสั้น รูปโฉมค่อนข้างเรียบขรึมเมื่อเทียบกับดารุณีรุ่นราวคราวเดียวกันในปัจจุบัน รูปลักษณ์ของเธอแทบไม่อาจเยินยอได้ว่าสวย หน้าผากยื่นออกมามาก ตาก็โตเกินไป แถมตั้งแต่ส่วนแก้มไปถึงคางซูบตอบ ทำให้ใบหน้าโดยรวมไม่ได้สัดส่วนแลดูน่าขำขันเล็กน้อย ถึงกระนั้นยังแสดงให้เห็นถึงท่าทางหยิ่งยโสไว้ตัวเอามากๆ อากัปกิริยาดูร้อนรนกระวนกระวายของเธอเป็นเรื่องปกติธรรมดาของผู้มาร้องขอความช่วยเหลือที่นี่ แต่เงามืดฝังแน่นในร่างนั้นมีเหตุมาจากอะไรกันนะ คินดะอิจิลอบสังเกตอาคันตุกะของเขาโดยไม่ให้อีกฝ่ายรู้ตัว แต่แลดูประหนึ่งเขากำลังพ่นควันบุหรี่ราวกับใจเย็นเสียเหลือเกิน หญิงผู้นั้นขยับเข่ายุกยุกยิกยิกด้วยความอึดอัด เนื่องจากไม่ได้รับการใส่ใจจากคินดะอิจินัก ทั้งคู่เพียงกล่าวทักทายกัน แล้วบทสนทนาพลันหยุดชะงักไป คินดะอิจิรอให้อีกฝ่ายเปิดปาก ข้างเด็กสาวก็รอให้คินดะอิจิถามเรื่องของเธอ ในเวลาเช่นนี้คินดะอิจิเป็นคนรับมือสถานการณ์ได้แย่เอามากๆ จู่ๆขี้เถ้าบุหรี่ยาวเป็นทางก็ร่วงผล็อยลงจากปลายนิ้วของคินดะอิจิ หญิงคนนั้นทำตาโตด้วยความตกตะลึง พลางมองขี้เถ้าที่หล่นลงบนโต๊ะ เธอตั้งท่าจะพูด ทว่าในตอนนั้นคินดะอิจิเป่าขี้เถ้าพื้อ อุ๊ย ตาย สาวน้อยรีบยกผ้าเช็ดหน้าขึ้น ประคบดวงตา โอ้ ขอโทษ ขอโทษ ขี้เถ้าเข้าตาหรือเปล่าครับ คินดะอิจิลนลาน ชะโงกตัวไปเหนือโต๊ะเช่นกัน ไม่ค่ะ ผู้หญิงคนนั้นขยี้ตาแรงๆ สองสามครั้ง ก่อนดึงผ้าเช็ดหน้าออกทันที ยิ้มให้คินดะอิจิ พลางมองเขาด้วยสีหน้าตำหนิติเตียน เวลายิ้มฟันผุแหว่งของเธอค่อนข้างน่าเอ็นดู อย่างน้อยที่สุดในชั่ววูบนั้นดูเหมือนเงาดำซึ่งเกาะติดร่างแน่นจะซีดจางลงบ้าง คินดะอิจิเกาหัวแก้ๆขณะเอ่ยปาก ขอโทษที ผมมันมารยาทไม่ได้เรื่องจริงๆ ตาของคุณไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ หญิงสาวกลับมาวางท่าไว้ตัวอันเป็นเอกลักษณ์อีกครั้ง มาดของเธอปั้นปึงเย็นชา แต่อุบัติเหตุนี้ทำให้ปากของเธอขยับคล่องขึ้นในที่สุด คุณไปหาสารวัตรโทโดโรกิแห่งสำนักงานตำรวจกรุงโตเกียวมาสินะ ค่ะ ด้วยเรื่องอะไรครับ ค่ะ คือ หญิงสาวตะกุกตะกักเล็กน้อยก่อนกล่าวว่า ดิฉันชื่อทุสบกิ มิเนโกะ เมื่อสักครู่ผมทราบแล้ว ไม่หรอกค่ะ ถ้าเรียนเพียงเท่านี้ก็สมควรที่คุณอาจนึกไม่ออก ดิฉันเป็นบุตรสาวของทุสบกิ ฮิเดสุเกะ ผู้ก่อคดีหายตัวไปเมื่อฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมา คนที่ก่อคดีหายตัวไปเมื่อฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมา คินดาอิจิพึมพำในปากก่อนเบิงตาโพลงขึ้นมาทันควัน งั้นคุณคือ บุตรสาวของทุสบกิชิชกุ ค่ะ แต่ท่านไม่ได้เป็นขุนนางตำแหน่งอะไรนั่นอีกแล้ว มิเนโกะกล่าวชัดเจนด้วยน้ำเสียงเย็นชาราวดูแคลนตัวเอง มองคินดาอิจิตรงๆด้วยตาโตคู่นั้น เขาเกาหัวแกรกๆอีกครั้ง โอ้แย่จริง ตอนนั้นคุณคงเจอเรื่องไม่คาดคิด คินดาอิจิมองใบหน้าของคู่สนทนาอีกครั้งพลางพูดว่า แล้วธุระที่จะให้ผมทำคือ คือว่า เงาดำห่อหุ้มร่างมิเนโกะและความกระวนกระวายผุดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เธอใช้ปลายนิ้วขยุ้มผ้าเช็ดหน้าอย่างหงุดหงิดใจพลางเอ่ยปาก เรื่องมันช่างไร้แก่นสารเหลือเกิน แต่สำหรับพวกเราเป็นปัญหาจริงจังมาก มิเนโกะใช้ดวงตาโตจับจ้องคินดาอิจิประหนึ่งจะกลืนตัวเขาเข้าไป คุณพ่อของดิฉันเสียชีวิตไปแล้วจริงหรือคะ คินดาอิจิมองคู่สนทนาของเขาอีกครั้งด้วยความตกใจ ร่างของเขาเกือบถูกดันลอยขึ้นด้วยความตะลึงงันอย่างแรง แต่สุดท้ายเขาใช้มือทั้งสองข้างจับยึดปลายโต๊ะเพื่อข่มอารมณ์นั้นไว้จนได้ มันเรื่องอะไรกันครับนี่ มิเนโกะวางมือสองข้างบนเข่าอย่างเรียบร้อย มองคินดาอิจิโดยไม่เอื้อนเอ่ย เงามืดหุ้มห่อร่างหญิงสาวลอยโอนเอนขึ้นมาดุจไอแดด หลังคินดาอิจิดื่มชาเย็นชืดเหลือในถ้วยจนหมด จิตใจของเขาจึงค่อยๆสงบลงบ้างในที่สุด ผมแค่อ่านคดีนั้นจากหนังสือพิมพ์ เลยไม่ทราบรายละเอียด ถ้าจำไม่ผิด เห็นว่าศพคุณพ่อของคุณถูกค้นพบที่ไหนสักแห่งในป่าแถวชินชูใช่ไหมครับ ค่ะ ที่คิริงะมิเนะ นั่นหลังจากท่านออกจากบ้านไปกี่วันหรือ 45 วัน อย่างนั้นหรือ คุณกำลังจะบอกว่าที่จริงร่างผู้ตายเน่าเปื่อยจนมองไม่เห็นเค้าหน้าเดิมหรืออะไรทำนองนั้นใช่ไหม แต่ผมจำได้ว่าหนังสือพิมพ์ลงว่าดูออกชัดเจนว่าเป็นทุสกิ ชิชกุนะครับ เปล่าค่ะ ศพยังแทบไม่เน่าสลายจนน่าขนลุกเชียวค่ะ งั้นคุณคงได้ดูศพแล้ว ค่ะ ดิฉันเป็นคนไปรับศพ เพราะคุณแม่ท่านไม่อยาก เพราะจับความอึมครึมเล็กน้อยในน้ำเสียงของคำว่าแม่ได้ คินดะอิจิจึงหันไปมองหน้าของมิเนโกะอีกครั้งด้วยความประหลาดใจ มิเนโกะก็อาจรู้ตัวถึงก้มหน้าลง ติ่งหูแดงเรื่อขึ้นมา แต่จู่ๆกลับเงยหน้าขึ้นอีกด้วยท่าทีข่มขวัญไฟร้อนบนติ่งหูเลือนหายไป เงาหมองหม่นปกคลุมร่างเธอไว้ดังเดิม ตอนนั้นคุณยอมรับว่าเป็นศพของคุณพ่อแน่นอนใช่ไหม ค่ะ มิเนโกะพยักหน้า ตอนนี้ก็ยังเชื่อเช่นนั้น คินดะอิจิเพ่งพินิจไปรอบๆ ดวงหน้าของหญิงสาวด้วยความฉงนสนเท่ห์พลางทำท่าจะพูดบางอย่างแต่เปลี่ยนใจกะทันหันก่อนกล่าวว่า เวลานั้นคุณอยู่คนเดียวหรือเปล่า ไม่มีคนอื่นไปด้วยหรือครับ คุณลุงกับลูกพี่ลูกน้องไปเป็นเพื่อนค่ะ และคุณที่ชื่อว่าโททาโร่ด้วย ทุกท่านล้วนรู้จักคุณชิชกุดีใช่ไหม ค่ะ ถ้าอย่างนั้นทุกคนก็ยอมรับสินะครับว่าเป็นพ่อของคุณ พวกเขาเชื่ออย่างนั้นค่ะ คินดาอิจิเริ่มขมวดคิ้ว แล้วทำไมคุณถึงมาสงสัยเอาตอนนี้ว่าคุณพ่ออาจยังมีชีวิตอยู่ คุณคินดาอิจิคะ น้ำเสียงของมิเนโกะจริงจังขึ้นมาทันควัน ดิฉันเชื่อว่านั่นคือคุณพ่อ แม้จนบัดนี้ก็ยังเชื่อ แต่แม้จะบอกว่าไม่เน่าเปื่อย รูปร่างหน้าตาย่อมผิดแผกไปจากสมัยมีชีวิตมากโขอยู่ คงเพราะความปวดร้าว ความวิตกกังวล จนถึงก่อนหน้าท่านลงมือปลิดชีพตัวเอง บวกกับความเจ็บปวดทรมานหลังดื่มยาเข้าไป แต่ขนาดเวลานั้นดิฉันจำได้ว่ามีบางคนพึมพำราวกับว่าไม่ใช่คุณพ่อ ดิฉันเองก็คิดเช่นนั้น เพราะเหตุนี้จึงอดหวั่นไหวบ้างไม่ได้เมื่อถูกตอกย้ำบ่อยๆ เข้าว่านั่นไม่ใช่ศพของคุณพ่อ ต่อให้เชื่อมั่นเต็มเปี่ยมว่าไม่มีทางเป็นคนอื่นก็ตาม เมื่อดิฉันผู้เป็นลูกสาวในปัจจุบันซ้ำยังได้เห็นศพมากที่สุด เป็นเสียแบบนี้ ไม่น่าแปลกที่คนอื่นจะเริ่มไม่สบายใจขึ้นมา ขนาดคุณลุงยังขวัญหนีดีฝ่อไม่กล้ามองหน้าศพเต็มตาเลยค่ะ เมื่อหลุดปากคำว่าลุงออกจากปาก เสียงของมิเนโกะขุ่นหมองแทบพร่าลงเล็กน้อย คุณลุงคือ พี่ชายของคุณแม่ค่ะ ชื่อว่าชิงกู โทชิฮิโกะ สมัยก่อนเคยเป็นขุนนางตำแหน่งชิชากุเหมือนกัน แล้วลูกพี่ลูกน้องของคุณเกี่ยวข้องกับคุณลุงในฐานะ ค่ะ เขาเป็นลูกชายคนเดียว คุณพ่อของคุณมีลักษณะเด่นทางร่างกายอะไรบ้างไหมครับ ถ้ามีคงไม่เกิดปัญหาแบบนี้หรอกค่ะ คินดะอิจิพยักหน้า ว่าแต่ ใครเป็นคนพูดว่าศพนั่นอาจไม่ใช่คุณพ่อของคุณขึ้นมากัน คุณแม่ค่ะ มิเนโกะตอบกลับชัดถ้อยชัดคำอย่างเย็นชาในทันที น้ำเสียงแฝงความแหลมคมและอำมหิตนั้นทำให้คินดะอิจิอดมองหน้าเธอซ้ำไม่ได้ เพราะอะไรคุณแม่ของคุณถึง ท่านไม่เชื่อตั้งแต่แรกว่าคุณพ่อฆ่าตัวตาย แม้ตอนยังไม่ทราบชะตากรรมของคุณพ่อ คุณแม่ก็ไม่เชื่อเด็ดขาดว่าคุณพ่อจะทำเช่นนั้น ท่านยืนยันว่าคุณพ่อยังมีชีวิตและไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง ตั้งแต่พบศพของคุณพ่อ ท่านค่อยยอมรับได้บ้าง ทว่าเพียงชั่วขณะเดียว เมื่อเวลาผ่านไป ท่านกลับมาสงสัยเรื่องการเสียชีวิตของคุณพ่ออีก บอกว่าพวกแกกำลังถูกหลอก ศพนั่นไม่ใช่พ่อ พ่อแกไปเอาคนอื่นมาสับเปลี่ยน และซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่ง คินดะอิจิเบิ่งตาเฝ้ามองใบหน้าของฝ่ายตรงข้าม ความรู้สึกหมองคล้ำบอกไม่ถูกว่าคืออะไร เอ่อขึ้นมาจากก้นบึ้งของช่องท้อง ทว่าเขาแสร้งทำเป็นพูดจาขอไปทีโดยไม่แสดงอารมณ์ แต่ที่คุณแม่ของคุณพูดอย่างนั้น เป็นเพราะความผูกพันในฐานะสามีภรรยาหรือเปล่า เปล่า ไม่ใช่หรอกค่ะ มิเนโกะกล่าวด้วยน้ำเสียงประหนึ่งจะฉีกบางอย่างให้ขาดแยก คุณแม่กลัวคุณพ่อค่ะ บอกว่าคุณพ่อยังไม่ตาย และสักวันหนึ่งอาจกลับมาแก้แค้น คินดะอิจิหลุบตาด้วยความอกสั่นขวัญแขวน มิเนโกะอาจรู้ตัวว่าพูดเกินไป หน้าของเธอซีดจางลงในบัดดล อย่างไรก็ตามเธอไม่ทำกิริยาเมินหรือก้มหน้า กลับจ้องหน้าคินดะอิจิตรงๆ ดุจจะสะท้อนสายตาของเขากลับ ไอแดดสีดำปกคลุมร่างหญิงสาวก่อนลอยตัวขึ้นมาอีกครั้ง เนื่องจากปัญหาเกี่ยวข้องกับความลับระหว่างสามีภรรยา ตราบใดที่คู่สนทนาไม่เปิดประเด็นก่อนก็ไม่สามารถซักไซ้ไล่เลียงได้ ทว่าท่าทางมิเนโกะยังลังเลที่จะเล่าต่อพอสมควร เห็นดังนั้นคินดะอิจิจึงเปลี่ยนเรื่อง จริงสิ เห็นว่าคุณพ่อของคุณไม่ได้ทิ้งจดหมายลาตายไว้ใช่ไหม เรื่องนั้นคุณแม่ท่านว่าอย่างไรบ้าง เปล่าค่ะ ท่านทิ้งจดหมายลาตายไว้ มิเนโกะตัดบทชัดเจน คินดะอิจิตกใจ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดคิดว่าในหนังสือพิมพ์ลงทำนองว่าไม่มีจดหมายลาตายนี่คะ เราค้นพบหลังเกิดเหตุนานพอสมควรค่ะ ถึงตอนนั้นผู้คนเลิกสนใจคดีของคุณพ่อไปกันหมดแล้ว พวกดิฉันจึงเก็บเป็นความลับของครอบครัว ไม่แพร่งพรายออกไปภายนอก มาตอนนี้จะลุกขึ้นป่าวประกาศให้ตกเป็นหัวข้อซุบซิบนินทาของสังคมก็ใช่ที่ มิเนโกะหยิบจดหมายซองหนึ่งจากกระเป๋าถือก่อนดันมาทางคินดะอิจิ เมื่อเขาลองหยิบขึ้นมาก็เห็นมีข้อความจ่าหน้าซองว่า ถึงมิเนโกะ และด้านหลังลงชื่อทุสวากิ ฮิเดสุเกะ ทั้งหมดถูกเขียนด้วยลายมือสวยงาม ลักษณะแฝงความเป็นผู้หญิงอยู่บ้าง แน่นอนว่ามันถูกเปิดแล้ว พบที่ไหนกันครับนี่ สอดอยู่ในหนังสือของดิฉันค่ะ เพราะไม่ทราบมาก่อนว่าคุณพ่อจะทำอย่างนี้ เมื่อฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมา ตอนจัดรอบๆโต๊ะ ดิฉันจึงเก็บพวกหนังสือที่ไม่ต้องการหรืออ่านจบแล้วเข้าคลังหนังสือในโรงเก็บของไปหมด ครั้นพอถึงฤดูร้อนเมื่อจะเอาออกมาตากแดดป้องกันแมงกิน มันก็ร่วงออกมาจากหนังสือ ผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ เชิญค่ะ ข้อความในจดหมายมีดังนี้ มิเนโกะลูกรัก จงอย่าตำหนิพ่อเลย พ่อทนถูกดูหมิ่นเหยียดหยามและความไร้ศักดิ์ศรีเกียรติยศมากกว่านี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว หากเรื่องนี้ถูกเปิดโปง ชื่อเสียงของตระกูลทุสบากิอันเก่าแก่คงจะตกต่ำจมลงใต้ดินโคลนไปสิ้น ปีศาจมันจะมาเป่าขลุ่ย พ่อไม่สามารถมีชีวิตอยู่จนถึงวันนั้นได้ มิเนโกะลูกรัก ขอจงยกโทษให้พ่อด้วยเถิด จดหมายไม่มีลายเซ็นกำกับ คุณแน่ใจว่าเป็นลายมือของคุณพ่อนะครับ ไม่ผิดแน่นอนค่ะ แต่ที่ว่าการดูหมิ่นเหยียดหยามเอย ความไร้ศักดิ์ศรีเกียรติยศเอย หมายความว่าอะไรกัน เพราะถ้าพูดถึงการพ้นจากตำแหน่งขุนนาง นี่ไม่ใช่เรื่องของบ้านคุณคนเดียว แต่เป็นปัญหาของชนชั้นพวกคุณทั้งหมด ไม่เห็นกระทบชื่อเสียงของตระกูลตรงไหน เปล่า ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะ มิเนโกะอธิบายด้วยเสียงสุ้มแข็งกร้าว นั่นเป็นหนึ่งเหตุที่ทำให้คุณพ่อกลัดกลุ้มก็จริง แต่สิ่งที่กล่าวในจดหมายไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกค่ะ ถ้างั้นหมายความว่า คุณพ่อ คุณพ่อ เหงื่อน่ากลัวซึมพราวเป็นประกายบนหน้าผากของมิเนโกะ เธอพ่นลมหายใจร้อนแรงดุจถูกบางสิ่งเข้าสิง เมื่อฤดูใบไม้ผลิที่ผ่านมา คุณพ่อเคยถูกตำรวจสอบสวนอย่างจริงจัง ในฐานะผู้ต้องสงสัยคดีเทนกินโดค่ะ คินดาอิจิใจหายวาบ ใช้มือสองข้างคว้าขอบโต๊ะ รู้สึกดังถูกทุบหัวด้วยค้อนเหล็กจริงๆ คินดาอิจิหอบหายใจกระแอมไล่เสมหะ ตะลีตะลานพยายามจะพูดบางอย่าง ทว่าก่อนหน้านั้นถ้อยคำสาปสั่งทิ่มแทงพรั่งพรูจากริมฝีปากของมิเนโกะ ความจริงภาพสเก็ตคนร้ายคดีเทนกินโดซึ่งถูกแก้ไขหลายครั้ง เหมือนคุณพ่อราวไม่ผิดเพี้ยน ช่างโชคร้ายเหลือเกิน แต่นั่นไม่ใช่เหตุที่ตำรวจเริ่มจับตามองคุณพ่อ ความจริงมีใครสักคนแอบไปแจ้งตำรวจค่ะ ดิฉันไม่ทราบว่าเป็นใคร รู้แค่ว่าต้องเป็นคนในบ้านแน่นอน ไม่ต้องสงสัยว่าคือใครคนหนึ่งของตระกูลทุสวกิ ชิงกู และทามามุชิ สามครอบครัวที่อาศัยร่วมชายคาคฤหาสน์เดียวกัน วินาทีนั้นคินดาอิจิเห็นใบหน้าของมิเนโกะดูประหนึ่งแม่มดน่าขยะแขยง ทั้งเงาหมองหม่นก็กลายเป็นเปลวไฟดำมืดลุกโชมขึ้นมา เอาละค่ะ EP ที่2จบลงตรงนี้ แล้วมาดูการเดินทางของซุสบากิชิชกุ ว่าเขาจะใช่ผู้ก่อการร้ายคดีเทนกินโดหรือไม่ หรือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยผู้ต้องหา หรืออะไรกันแน่ แล้วมาเจอกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้วิไปแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคราวหน้า ขอบคุณทุกท่านนะคะ บ๊ายบายค่ะ